สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงองค์กรเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าสุขภาพของพนักงาน เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่น่าจะเกี่ยวกับองค์กรใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สุขภาพที่ดีของพนักงาน ส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการทำงาน ความสุขในการทำงาน และรวมถึงความอยู่รอดขององค์กรเลยทีเดียวนะครับ ดอกเตอร์เบนไซ นักวิจัยนำจาก ยู เอ เอส เอ ได้เปิดเผยถึงผลสำเร็จของ fifteen minute challenge โปรแกรมที่ส่งเสริมให้พนักงานออกกำลังกายเพียงวันละ สิบห้า นาที ผลปรากฏว่าโปรแกรมนี้เนี่ยช่วยเพิ่มสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานได้อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ แล้วทำไมต้อง สิบห้า นาทีล่ะ อย่างแรกเลยคือมันเข้าถึงได้ง่าย สิบห้า นาทีเนี่ยเป็นเวลาที่ทุกคนสามารถทำได้ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนนะครับ อย่างที่สองคือเป็นการสร้างนิสัยให้กับเรา การเริ่มต้นด้วยเป้าหมายเล็กๆเนี่ยจะช่วยให้เราสร้างนิสัยในการออกกำลังกายได้ง่ายขึ้น อย่างที่สามคือแม้จะใช้เวลาแค่สั้นๆ แต่ก็ส่งผลดีต่อสุขภาพทั้งกายและใจอย่างเห็นได้ชัด และสุดท้ายเมื่อเราทำจนเป็นนิสัยและได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเนี่ยหลายคนก็มักจะออกกำลังกายมากขึ้น เกินจาก สิบห้า นาทีที่กำหนดไว้นะครับ เพราะรู้สึกสนุกและอยากท้าทายมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้แล้วอะไรคือสิ่งที่จะทำให้ fifteen minute challenge ประสบความสำเร็จได้ เพราะคงไม่ใช่แค่บอกให้พนักงานไปออกกำลังกาย แล้วพนักงานทุกคนอยากจะทำใช่ไหมครับ ศาสตราจารย์แครอลผู้ร่วมวิจัยได้ให้คำตอบว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จมาจาก Gamification หรือการนำเทคนิคเกมมาใช้ในโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ เช่น การให้แข่งขันกันระหว่างพนักงาน โดยอาจจะแบ่งเป็นทีมและแข่งขันกันว่าใครจะได้คะแนนสูงสุด ในระหว่างการแข่งก็ให้พนักงานสามารถติดตามความคืบหน้าของตัวเองและเพื่อนร่วมงานได้ง่ายๆนะครับ เพื่อทำให้พนักงานอยากจะแข่งกัน และสุดท้ายเมื่อพนักงานสามารถบรรลุเป้าหมายได้เนี่ย ก็อาจจะมีการให้รางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ การนำเทคนิคเกมมาใช้เนี่ยทำให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องสนุกและน่าสนใจมากขึ้น พนักงานก็จะรู้สึกมีส่วนร่วมและอยากที่จะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนร่วมงานนะครับ และนอกจากนี้ fifteen minute challenge ยังส่งผลกระทบมากมายในหลายด้านอีกด้วยนะครับ เช่น พนักงานจะมีความสุขมากขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการออกกำลังกายที่จะไปช่วยลดความเครียดและเพิ่มระดับสารเอนโดรฟิน และต่อมาก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้น เพราะพนักงานที่สุขภาพดีจะมีสมาธิและความจำที่ดีขึ้น ทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพได้อีกด้วย เพราะพนักงานที่สุขภาพดีเนี่ยจะป่วยน้อยลง ทำให้บริษัทประหยัดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพได้นั่นเอง สรุปแล้วการลงทุนในสุขภาพของพนักงานเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่งนะครับ การนำ fifteen minute challenge มาปรับใช้ในองค์กร จะช่วยให้พนักงานมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความสุขในการทำงาน และส่งผลดีต่อองค์กรในระยะยาวนะครับ สำหรับผู้นำองค์กรการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้พนักงานมีสุขภาพที่ดี เป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ เราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ เพียงแค่สนับสนุนให้พนักงานมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกัน การจัดเตรียมพื้นที่สำหรับออกกำลังกาย หรือการให้รางวัลแก่พนักงานที่ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ สุดท้ายต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ